กองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสมุทรปราการ บูรณาการความร่วมมือจัดการฝึกซ้อมแผนการดับเพลิงไฟไหม้บ่อขยะขั้นรุนแรง กองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสมุทรปราการจัดฝึกซ้อมดับเพลิงไฟไหม้บ่อขยะระดับจังหวัด ณ บริษัท Eastern Energy Plus ตำบลแพรกษาใหม่ อำเภอเมือง โดยจำลองเหตุการณ์ไฟไหม้บ่อขยะ พร้อมกับผู้บาดเจ็บ เพื่อเตรียมความพร้อมรับมือกับสถานการณ์ฉุกเฉิน สมุทรปราการเป็นเมืองอุตสาหกรรมมีขยะวันละ 2,500 ตัน ซึ่งเสี่ยงเกิดไฟไหม้ โดยเฉพาะในช่วงของอากาศร้อน เทศบาลเมืองแพรกษาใหม่ จึงร่วมมือกับภาคเอกชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จัดฝึกซ้อมเพื่อให้เจ้าหน้าที่เข้าใจบทบาทหน้าที่ ป้องกันและลดความสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สิน ที่ห้องประชุมโรงเรียนศรีราชา อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี พันตำรวจเอกภาติกร สอนชัย รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรี เปิดโครงการสร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วมของประชาชน ในการแก้ปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในระดับสถานีตำรวจ เพื่อสนับสนุนการป้องกันอาชญากรรม ประจำปีงบประมาณ 2568 โดยมีพันตำรวจเอกสุรกิจอินอ่ำ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรศรีราชา กล่าวรายงานถึงโครงการที่ได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และตำรวจภูธรภาค 2 โครงการนี้เน้นความร่วมมือระหว่างภาครัฐเอกชน และประชาชนในการเฝ้าระวังอาชญากรรม โดยมีผู้เข้ารับการอบรมทั้งหมด 1,150 คน จาก 23 สถานีตำรวจในจังหวัดชลบุรี ทั้งนี้การอบรมจะดำเนินการระหว่างวันที่ 21-28 กุมภาพันธ์ 2568 นายชานนท์ วาสิกสิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก ร่วมพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือเกี่ยวกับการบำบัดรักษาผู้เสพหรือผู้ติดยาเสพติดระหว่างหน่วยงานต่างๆ เช่น ศาลจังหวัดนครนายก สำนักงานอัยการจังหวัด ตำรวจภูธรจังหวัด สำนักงานสาธารณสุข สำนักงานคุมประพฤติ และสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดนครนายก ณ ห้องประชุมศาลจังหวัดนครนายก โดยการลงนามนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อใช้กระบวนการทางสาธารณสุขในการบำบัดผู้เสพหรือผู้ติดยาเสพติดแทนการดำเนินคดีทางอาญาตามพระราชบัญญัติใช้ประมวลกฎหมายยาเสพติด พ.ศ. 2564 การสร้างเครือข่ายในการบำบัดรักษาและฟื้นฟูสมรรถภาพ รวมถึงฟื้นฟูสภาพทางสังคมให้ผู้เสพหรือว่าผู้ที่ติดสามารถกลับมาดำรงชีวิตได้อย่างปกติสุข ทางด้านนายณัฐพงษ์สงวนจิตผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเป็นประธานเปิดเวทีประชุมเชิงปฏิบัติการการเตรียมความพร้อมก่อนการเก็บเกี่ยวผลผลิตปี 2568 โดยมีเครือข่ายสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรจังหวัดตราด ร่วมกับหน่วยงานภาคีเครือข่ายจัดขึ้น ที่สหกรณ์การเกษตรเขาสมิงจำกัด อำเภอเขาสมิงจังหวัดตราด การประชุมมีวัตถุประสงค์เพื่อให้เกษตรกรได้รับความรู้ในการเตรียมตัวสำหรับการเก็บเกี่ยวผลผลิตอย่างถูกต้อง โดยเน้นการป้องกันปัญหาสารปนเปื้อน อย่างเช่น BY2 และแคดเมียม ที่อาจจะส่งผลกระทบต่อคุณภาพผลผลิต การตรวจสอบสารปนเปื้อน และการบรรจุภัณฑ์ที่ได้มาตรฐาน เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันในตลาด ทั้งในและต่างประเทศ รวมถึงการเตรียมการรับมือกับปัญหาผลผลิตล้นตลาดและการส่งออก